พอใจหยุดนิ่งถูกส่วน เห็นเป็นกายทิพย์ละเอียด ให้เรานำใจไปหยุดนิ่งที่ตรงจุดเล็กสว่างใสเท่าปลายเข็ม ที่ตรงศูนย์กลางของดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายทิพย์ละเอียด ภาวนา กลางของกลาง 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 พอใจหยุดนิ่งถูกส่วน เห็นเป็นดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน นำใจไปหยุดนิ่งที่กลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานของกายทิพย์ละเอียด ภาวนา กลางของกลาง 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 พอใจหยุดนิ่งถูกส่วน ปรากฏเป็นดวงศีล นำใจไปหยุดนิ่งที่กลางดวงศีลของกายทิพย์ละเอียด ภาวนา กลางของกลาง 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 พอใจหยุดนิ่งถูกส่วน ปรากฏเป็นดวงสมาธิ นำใจไปหยุดนิ่งที่กลางดวงสมาธิของกายทิพย์ละเอียด ภาวนา กลางของกลาง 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 พอใจหยุดนิ่งถูกส่วน ปรากฏเป็นดวงปัญญา นำใจไปหยุดนิ่งที่กลางดวงปัญญาของกายทิพย์ละเอียด ภาวนา กลางของกลาง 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 พอใจหยุดนิ่งถูกส่วน ปรากฏเป็นดวงวิมุตติ นำใจไปหยุดนิ่งที่กลางดวงวิมุตติของกายทิพย์ละเอียด ภาวนา กลางของกลาง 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 พอใจหยุดนิ่งถูกส่วน ปรากฏเป็นดวงวิมุตติญาณทัศนะ นำใจไปหยุดนิ่งที่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะของกายทิพย์ละเอียด ภาวนา กลางของกลาง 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 กลางของกลาง